เดินกันไปเรื่อยๆ อากาศดี
何これ。
น้ำ
車通るし。
คลองข้างสวน คลองข้างสวนค่ะ อุ้ยมีหอยด้วยโอ้จัง
何
คุณอะ มีหอยขม
何何何。
คุณอะซุโบ
え
ได้ไหมทาเบรุคุณอะ
どこに。
ほれ
そう、やっぱりなんかさ、汚いな、この川。
เนี่ยมีหอยขมด้วยค่ะ มีหอยขมด้วย โอ้ยอากาศดีก็เลยพากันมาเดิน กินได้ไหมนี่ถ้าไม่ได้เลยโอ้จังเขาแดะ ไหนลองไปกินดูสิ
泥抜きしない。泥抜き。
何
泥を抜かなきゃ。
泥って何？
砂、砂。
うん、はいよ、おちゃん。
おいよ。え、待って。壺か違うぞ。
すごいよ。
当たり前だもん。
นี่เนาะหอยขมเนาะ คิดว่าหอยขมนะ ได้แล้ว เอามาปล่อย เนี่ย
どっちがな、向こうにあると思うか。
โอ้จังได้หมดตังหังตัวไหน
うん。
แต่มันตัวเล็กอยู่เนาะ อย่าเอามันเลยเนาะมันตัวเล็ก
なんか変な色したね。
โอ้จัง小さいからかわいそう流れて
うん。全部？
うんな
うん、かわいそうかわいそう。
小さいから
うん。
ไม่ได้โอ้จังบอกว่า
あれ
ทาคาชิบอกว่า ไม่เก็บไม่เก็บมันสงสารมัน
もうちょっと。
มีหอย ไอ้นี่มันเป็นคลองน้ำสวนเขาค่ะตรงสวน สงสารมันเนาะ
向こうにあるか。
เก็บมันเลยเขาก็อยู่ของเขาแบบธรรมชาติ
おお。
ธรรมชาติของเขาให้เขาเติบโต
変わった。
ระบบนิเวศวิทยาจะได้ดีเนาะ
若いからあれか、色も。 <laughs>
โอ้เยอะค่ะ ทางนี้ไอเนี่ย
やっぱちな。
พามาดูหอยขมค่ะวันนี้ญี่ปุ่นก็มีหอยขมนะคะ อากาศดี เดินดูเดินซัมโปะ บรรยากาศรอบๆ จะมองเห็นอีออน อันนี้เผือก โอ้จัง เนี่ยเขาปลูกพริกค่ะ
なんだこれ。
มรก
唐辛子じゃんか。
โซ่
これ作ってるやつ、あれか取るの。
ทงอาราชิ
これ作ったのは取るのよ。
ญี่ปุ่นสวนญี่ปุ่นเขาปลูกพริกกันเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นกินเผ็ดแล้วค่ะ
うん。
ดอก
コスモス。
ดอกคอสโมส
コスモス。
ดอกตั้งโอบ้านเราเนาะ ดอกคอสโมส วันนี้อากาศดีก็เลยพามาเดิน ซอกแซก ชนบทญี่ปุ่น
わからんけど、あそこのコスモス綺麗だな。
ซอกแซกชนบทญี่ปุ่นค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ดอกคอสโมส
コスモス。
สวยค่ะ
コスモス。
วันนี้อากาศดีดีเห็นไหมคะ ดูสิ่งอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สวยงาม ก็เป็นการต่อยอดให้ชีวิต ต่อยอดชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องคิดมาก อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับระบบนิเวศวิทยา นะคะ
Okay.
มองเห็นป้ายแดงๆนั่นก็เป็นป้าย อีออนช้อปปิ้ง เซ็นเตอร์
いいよ。
อันนี้ก็เป็นสวนองุ่น เป็นสวนองุ่น คลองน้ำเสียบ้านเขานะคะ จะให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ น้ำใสสะอาด อันนี้เป็นโรงยิมที่ซ้อมกีฬาของมหาลัยกีฬา
ベースボールトレーニングセンター。
บริเวณรอบๆ เนี่ย อยู่ใกล้ๆบ้านข้างบ้านนี่แหละค่ะ เดินกันมา อากาศดี
こっちのだけで。うん、コロニー。うちの中にもコロニーだもんな。どうか。
คลองนะคะ นี่คลองน้ำเสียบ้านเขานี่ยังสะอาดนะคะ ที่มองเห็นหลังคานั่นคือวัดค่ะ วัดแล้วก็ ที่เก็บกระดูก ที่เก็บกระดูก
こっちからもいるな。今度帰るこっちから行くか。出るんだ。向こうがね。
มีหน่อไม้ มีไหมหน่อไม้ <laughs> โอ้ยเสียงนกเนี่ยฮะ นี่หลังวัดค่ะ อันนี้ก็เป็นโอฮากะที่เก็บกระดูก ที่เก็บกระดูกของญี่ปุ่นนี่คะ แพงแพงนะคะ พื้นที่เขาไม่ค่อยมีใช่ไหม ล็อกหนึ่งเนี่ย โอ้ หลายแสนค่ะ เนี่ย นี่จะให้ดูล็อกแค่นี้นะคะ เนี่ย นี่ก็ประมาณ โอ้ 300,000ได้มั้ง เนี่ย 300,000ประมาณ